โลกในแบบที่เราใฝ่ฝันถึง อาจไม่ใช่แบบเดียวกันกับโลกในวันวานอีกต่อไป เพราะการปรับตัวในทุกมิติไม่เพียงแต่เป็น New Normal เท่านั้น แต่เรายังต้องมองโลกไปถึง Next Normal และต้องก้าวไปให้ไกล เช่นเดียวกับเทคโนโลยีดิจิทัล ที่ต้องก้าวไปข้างหน้าอย่างไม่หยุดนิ่ง เพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน อันนำมาซึ่งความมีเสถียรภาพด้านดิจิทัลของประเทศ บริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติจำกัดมหาชน หรือ NT จึงมุ่งมั่นก้าวสู่การเป็นองค์กรหลักในการขับเคลื่อน และยกระดับการสื่อสารและดิจิทัลให้กับประเทศ เพื่อธุรกิจที่ยั่งยืน ด้วยการเพิ่มประสิทธิภาพในการใช้งานโครงสร้างพื้นฐานดิจิทัล และโทรคมนาคม เสริมสร้างความแข็งแกร่งและความมั่นคงด้านการสื่อสารและดิจิทัลให้กับประเทศ พร้อมด้วยการสื่อสารที่ทั่วถึงเท่าเทียม เพื่อขับเคลื่อนเศรษฐกิจและสังคมดิจิทัลอย่างยั่งยืน ขับเคลื่อนนโยบายรัฐไปพร้อมกับการขับเคลื่อนธุรกิจ เพื่อสร้างรากฐานที่มั่นคง และบูรณาการทรัพยากรให้มีประสิทธิภาพทัดเทียมในระดับสากล เสริมสร้างแก่นธุรกิจ การแข่งขันในธุรกิจหลักของโทรคมนาคม และพัฒนาไปสู่ธุรกิจใหม่ที่มีศักยภาพ NT พร้อมเป็นหน่วยงานหลักในการเป็นผู้ให้บริการด้านดิจิทัล และโทรคมนาคมแก่ภาครัฐ ผลักดันนโยบาย Digital Thailand สี่จุดศูนย์ มุ่งใช้สินทรัพย์ที่มีอยู่ให้เกิดประโยชน์สูงสุด โดยกลุ่มธุรกิจที่ครอบคลุมพร้อมสำหรับการแข่งขัน ธุรกิจโครงสร้างพื้นฐานดิจิทัลและโทรคมนาคม Hard Infrastructure ให้บริการโครงสร้างพื้นฐานของประเทศ พร้อมให้บริการแก่ผู้บริการรายอื่นอย่างเท่าเทียม ธุรกิจระหว่างประเทศ International ให้บริการเชื่อมต่อระหว่างประเทศ พร้อมขับเคลื่อนสู่การเป็นอาเซียนดิจิทัลฮับ ธุรกิจโทรศัพท์ประจำที่และบรอดแบนด์ Fixed Line and Broadband ผ่านโครงข่ายโทรคมนาคมพื้นฐาน และเครือข่ายอินเทอร์เน็ตความเร็วสูง โดยบริการที่หลากหลาย ตอบสนองครบทุกความต้องการ ธุรกิจสื่อสารไร้สาย Mobile ให้บริการด้านโครงข่ายโทรศัพท์เคลื่อนที่ และบริการที่ใช้คลื่นความถี่ด้วยสัญญาณเร็วแรง ครอบคลุมการเชื่อมต่อทุกพื้นที่ทั่วประเทศ ธุรกิจดิจิทัล เป็นการสานต่อเทคโนโลยีและต่อยอดนวัตกรรมที่ครอบคลุมทุกการใช้ชีวิต เชื่อมต่อทุกธุรกิจ ทุกการเรียนรู้ ด้วยการสื่อสารและส่งต่อข้อมูลอย่างครบวงจร และเพื่อให้ตอบโจทย์ทุกมิติการใช้ชีวิต NT ยังมีโครงการสำคัญอีกหลายโครงการที่จะช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตให้เติมเต็มมากยิ่งขึ้นกว่าเดิม ไม่ว่าจะเป็น อาเซียนดิจิทัลฮับ ปรับปรุงและขยายโครงข่ายภายในประเทศที่เชื่อมโยงกับประเทศเพื่อนบ้าน รวมทั้งขยายศักยภาพเคเบิลใต้น้ำระหว่างประเทศจากระบบเดิม และการสร้างระบบเคเบิลใต้น้ำระหว่างประเทศระบบใหม่ ห้าจี โครงการที่มุ่งพัฒนาโครงข่าย ห้าจี เพื่อสร้างโอกาสในการใช้งานอินเทอร์เน็ตในพื้นที่ต่างๆได้อย่างทั่วถึง และต่อยอดการพัฒนาเพื่อรองรับยุทธศาสตร์ Thailand สี่จุดศูนย์ Digital Park Thailand โครงการเขตส่งเสริมอุตสาหกรรมและนวัตกรรมดิจิทัล โดยสร้างศูนย์กลางการลงทุนด้านดิจิทัลที่ทันสมัยของภูมิภาคอาเซียน รองรับการพัฒนาอุตสาหกรรมดิจิทัล และบุคลากรในพื้นที่ระเบียงเศรษฐกิจภาคตะวันออกหรือ อี อี ซี โครงการบริหารดาวเทียมสื่อสาร ดูแลและบริหารจัดการทรัพย์สินของโครงการดาวเทียมสื่อสารภายในประเทศ ไม่เพียงแต่มุ่งพัฒนาในธุรกิจโทรคมนาคมเท่านั้น NT ยังตระหนักถึงความสำคัญในการดำเนินงานด้านความรับผิดชอบต่อสังคมและสิ่งแวดล้อม ภายใต้แนวทางการขับเคลื่อนเศรษฐกิจ บี ซี จี หรือ Bio Circular Green Economy Model ซึ่งได้ดำเนินงานแบบบูรณาการทั้งมิติเศรษฐกิจ มิติสังคม และมิติสิ่งแวดล้อม สอดคล้องกับเป้าหมายการพัฒนาอย่างยั่งยืน เอส ดี จี ด้วยโครงการเพื่อสังคมและสิ่งแวดล้อม เอ็น ที ซี เอส อาร์ ที่นำเอาความสามารถหลักขององค์กร Core Competency มาช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตของเยาวชนและชุมชน ด้วยการส่งเสริมและพัฒนาความรู้ด้าน ไอ ซี ที เพิ่มรายได้ให้กับชุมชน ให้ความรู้เรื่องเทคโนโลยีเกี่ยวกับการทำเกษตรสมัยใหม่ นำ ไอ โอ ที สร้างเศรษฐกิจชุมชนให้ยั่งยืน โลกในวันนี้จะเปลี่ยนแปลงไปมากสักเท่าใด ขอให้มั่นใจว่า NT จะเปลี่ยนผ่านไปสู่การพัฒนาอย่างไม่หยุดนิ่ง เพื่อให้บริการสื่อสารโทรคมนาคมและดิจิทัล เพื่อเติมเต็มสัญญาณชีวิตของผู้คนในประเทศ ยกระดับคุณภาพชีวิตในทุกมิติของสังคมและประเทศไทยอย่างยั่งยืน สร้างอนาคตด้วยเทคโนโลยี Next True Technology บริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติจำกัดมหาชน